เอาละครับท่านผู้ชมครับเรื่องราวของทนายแก้วต้องบอกว่าอึ้งกันทั้งประเทศนะครับนะ เป็นคนสุภาพเรียบร้อยในสายตาของพ่อแม่พี่น้องประชาชนวันนี้ออกมาแถลงการนะครับ เล่าถึงหลายๆเหตุการณ์นะครับแต่ยิ่งพูดเท่าไหร่สังคมยิ่งซ้ำเติมยิ่งเท่านั้นนะครับรวมไปถึงเรื่องราวของนะฮะ เกี่ยวข้องกับคุณแจงนะฮะภรรยาของคุณแจ๊ดนะครับเรื่องราวของการที่ว่าเป็นตัวกลางนะครับคอย สื่อสารการต่อรองราคานะครับจาก10 ล้านเป็น5 ล้านวันนี้คุณแจงก็ออกมานะครับขอระบายในรายการเที่ยงวันกันเองกับหนุ่มกรรชัยนะต้องบอกว่าเธอนั้นก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรนะครับเธออยู่ดีๆของเธอนะสิ่งนี้ครับเป็นอะไรที่ว่า อย่าไปโทษใครนะครับวันนี้นะครับแต่วันนี้ก็ ทนายแก้วบอกว่าไม่ได้โทษใครนะโทษตัวเองถ้าย้อนไปได้ก็จะไม่ไปยุ่งแล้วก็จะไม่ยุ่งเกี่ยวนะฮะสิ่งนี้แหละครับ ทนายแก้วบอกว่าไม่รู้ว่าผีหาซาตานตนใดนะครับเข้าสิงทำให้ทำแบบนั้น นะครับ ผมเข้าใจนะครับในสิ่งที่ เด็กทุกวันนี้สมัยนี้นะครับนะฮะ หน้าตาน่ารักสะสวยนะต้องบอกว่าหน้าตาน่ารักสะสวย พูดง่ายครับไม่ใช่มีแค่คนเดียวครับ ทั้งประเทศทุกวันนี้นะครับวัฒกรรมเรื่องราวของนะฮะ การทาผิว หรือการแต่งเนื้อแต่งตัวเสื้อผ้าหน้าผมทุกวันนี้เด็กสมัยนี้ต้องบอกว่าน่ารักทั้งหมดเลยฮะทั้งผู้ชายและผู้หญิงดังนั้นฮะ ต้องจิตใจแน่วแน่ให้ได้ จิตใจแน่วแน่ให้ได้นะครับยิ่งเป็นทนายความแล้วก็เป็นทนายความที่มีชื่อเสียงด้วยเนี่ยโอ้โหนะวันนี้ต้องบอกว่าชีวิตพังจริงๆทนายแก้วเพราะอารมณ์ของตัวเองจริงๆนะฮะอารมณ์มันพาไปวันนี้ยอมรับว่ามีการกอดมีการจูบมีการหอม ในรถนะครับ ถึง2 ครั้ง โอ้สิ่งนี้ฮะส่วนหนึ่งผมก็เข้าใจครับว่าทำไมทนายแก้วเขาถึงมั่นใจว่า เด็กเนี่ยนะครับ ไม่ขัดขืนแล้วก็เหมือนสมยอม นะผมเข้าใจครับหลังจากที่อ่านแชทและทุกอย่างแล้วนะครับที่เอามาเผยแพร่เนี่ยนะครับก็รู้ครับลูกผู้ชายอ่ะนะฮะลูกผู้ชาย นะครับมีอ้อหน้าตาดีๆทั้งที่เรานั้นมีเมียอยู่แล้วนี่คือความคิด ที่เลวเหี้ยนะครับสำหรับ ใครหลายๆคนและผมด้วยต้องบอกอย่างนี้ครับนะฮะต้องบอกว่าต้องอดใจให้ได้ นะครับอดใจให้ได้อดใจให้ได้เลยนะครับยิ่งเด็กต่ำกว่า18ด้วยเนี่ยนะ แล้วตอนนี้ทนายแก้วก็จะโดนเรื่องราวของคดีนะครับพรากผู้เยาว์อีก นะครับเด็กอายุ18 ปี 4 เดือน นะณตอนนั้นที่เกิด เรื่องนะครับโอ้โหทนายแก้วนะครับ แม่เป็นผู้ถือกฎหมายนะต้องบอกว่าผู้ถือกฎหมายผู้เรียนรู้กฎหมายมานะฮะอดใจไม่ไหวสิ่งนี้ทำให้ชีวิตพังจริงๆนะฮะครอบครัวกำลังจะสวยงามนะครับธุรกิจ ชื่อเสียงกำลังมาพร้อมกัน นะครับ มันเป็นอะไรที่ว่าอึ้งนะฮะอึ้งส่วนหนึ่งเราก็เห็นใจผู้หญิง เห็นใจน้องๆด้วยนะครับที่เขาก็ ถามว่าก็เดียงสานะฮะแต่สิ่งที่ การที่จะพูดคุยตอบไลน์อะไรกับใครเนี่ยนะครับก็ต้องคิดด้วยนะต้องคิดด้วยนะครับผมก็มีลูกผู้หญิง2คนผมก็พยายามที่บอกลูกสาว ตลอด นะฮะไม่ได้บอกเขาด่ามันแหละนะ ส่วนเรื่องราวของทนายแก้วผมเข้าใจครับลูกผู้ชาย เข้าใจส่วนหนึ่งนะว่าการที่พูดคุยทักไปหาผู้หญิงเนี่ย นะครับ การที่ ทักไปคุยกับผู้หญิง นะฮะสมมติว่าผมไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยนะครับ หน้าตาอ้อๆวัยรุ่นเนี่ยนะฮะเราก็อยากมีเมียเด็กอ่ะเข้าใจอ่ะนะ ทักไปคุย ถ้าผู้หญิงไม่เล่นด้วย นะครับ เราก็รู้สึกครับว่าอ๋อผู้หญิงเขาไม่เล่นด้วยเราก็ตื้อไม่ได้หรอกนะตื้อไปเท่านั้นฮะหน้าด้านยิ่งแต่คนมีชื่อเสียงด้วยประมาณนั้นนะครับเขาเอาไปแฉไปก็ชิบหายแต่นี่ เท่าที่คุยนะครับเท่าที่เห็นแชทเนี่ยก็เห็นน้องเขาตอบอยู่ตลอดเวลาตอบนะฮะทำงานทำอะไรอยู่หรืออะไรยังไงประมาณนั้นนะฮะรูปมีรูปไหมส่งให้หน่อยหรือตอนนี้ทำอะไรนะทนายแก้วก็มีตอดมีดอดอยู่ทุกจุดนะครับนะได้เห็นรูปแล้วก็รู้สึกว่าสบายใจรู้สึกว่า เป็นชื่นอกชื่นใจนะพี่ทำงานอยู่นะตรงนี้ตรงนั้น เดี๋ยวไปกินกาแฟกันไหมอะไรเงี้ยการคุยกัน เหมือนค่อนข้างที่จะจีบกันแล้ว นะมีใจให้กันทนายแก้วเขาคิดอย่างนี้ครับคงจะมีใจกันแหละเลขอย่างหนึ่งนัดพบนัดเจอ น้องก็อุตส่าห์มา นี่ครับทำให้สิ่งนี้แหละครับมันทำให้ มานะ ทนายแก้วเสียดายอนาคต เสียดายอนาคตจริงๆนะครับ กำลังจะมี ออฟฟิศทนายความอย่างดีเลยนะครับยิ่งเป็นทนายความที่มีชื่อเสียงนะฮะคุณหนุ่มกรรชัยเนี่ยปั้นทนายคนไหนมาเนี่ยต้องบอกว่า ถ้าทำตัวดีๆนะไม่มีผลอะไรเลยเนี่ย ต้องบอกว่าอนาคตไกล แต่น่าเห็นใจทนายน่าเห็นใจ พี่หนุ่มกรรชัยแล้วครับเพราะว่า ปั้นใครสักคนมาเนี่ยฮะพอจะโด่งจะดังเป็นแบบนี้ทุกทีนี่คือการหลงระเริงในชื่อเสียงของตัวเอง นะครับ เอาละเป็นกำลังใจกับสองฝ่ายครับนะฮะ ทนายแก้วแล้วก็ครอบครัวของน้องอายุ18ด้วยครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับเรื่องราวของทนายแก้ววันนี้ต้องบอกว่าโอ้โหนะ อึ้งจริงๆครับนะครับในสิ่งที่ทนายแก้วนั้นนะครับออกมาแถลงการในวันนี้ก็ทำให้สั่นสะเทือนทั้งวงการบันเทิงแล้วก็เพื่อนฝูงและก็ครอบครัวนะครับ พังทุกอย่างนะพังทุกอย่างด้วยอารมณ์ของตัวเองนะครับในสิ่งนี้ต้องบอกว่าโอ้โหนะ พอเด็กมันยั่วได้ลือห่วมตัวไปหน่อยนะฮะจริงๆแล้วเด็กไม่ได้ยั่วหรอกครับนะแต่ว่าเป็นเพราะตัวเองนั้นนะครับ ผีสาผี นะฮะ ผีซาตานอะไรสักอย่างที่เขาพูดเนี่ยนะแกบอกว่าไม่รู้ว่าผีหาซาตานอะไรมันเข้าสิงนะฮะมันทำให้เขานั้นนะฮะ เกิดอารมณ์ชั่ววูบนะคิดว่าน้องอายุ18เนี่ยนะครับที่เป็นข่าวอยู่เนี่ยนะครับ เป็นใจนะฮะเพราะว่าน้องก็ไม่ได้ขัดขืนอะไร นะครับยอมรับว่ามีการกอดการหอมการจูบนะฮะไอ้ส่วนที่ล้วงเลื้องเนี่ยนะฮะก็ไม่ได้ระบุนะครับ สิ่งนี้ฮะมันเป็นอะไรที่ว่าต้องบอกว่าโอ้โหทนายแก้วโอ้ผมเนี่ยต้องบอกว่า ส่วนหนึ่งก็เห็นใจนะเห็นใจอีกส่วนหนึ่งก็ต้องบอกว่าคุณก็โตขนาดนี้แล้วนะฮะคุณเป็นผู้ที่ถือกฎหมายนะครับคุณที่ ต้องบอกว่า เป็นเจ้าหน้าที่ ในสภาทนายความด้วย นะครับเป็นประธานด้วย นะอนาคตคุณกำลังรุ่งอนาคตคุณกำลังไปไกลนะครับครอบครัวกำลังจะสม พูดง่ายๆจะมีความสุขนะครับนะหนุ่มกรรชัยก็ปั้นคุณมาส่งเสริมคุณมานะฮะให้อยู่ในรายการโหนกระแสแล้วคุณก็มีชื่อเสียงแล้วก็โด่งดังนะงานการก็จะเข้ามาเยอะแยะมากมายนะครับมีชื่อเสียงคุณคิดดูครับแต่กลับกลายว่ามันมาพังเพราะอารมณ์ของคุณนั่นเอง นะ มันเป็นอะไรว่าโอ้โห นะฮะส่วนหนึ่งผมก็เห็นใจ น้องผู้หญิงคนนั้นครอบครัวนะครับผมคนหนึ่งก็มีลูกสาวทั้งสองคนเช่นกันนะใครมาทำกับลูกสาวเราแบบนี้แล้วก็ไม่ยอมนะฮะเรื่องเงิน10 ล้าน5 ล้านอะไรเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ว่า ผมก็ไม่อยากพูดนะฮะ ว่าใครเห็นแก่เงินหรืออะไรก็ตามแต่ทาง ครอบครัวของน้องผู้หญิงก็บอกว่าไม่ได้เห็นแก่เงินหรอกครับแต่ว่าเขาก็โกรธนะลูกสาวเขาอะนะครับแต่สิ่งนี้มันเป็นอะไรที่ว่า นี่แหละครับ อารมณ์ล้วนๆนะ ส่วนหนึ่งผมเข้าใจทนายแก้วในส่วนที่ว่านะครับเป็นลูกผู้ชายเนี่ยนะจากที่อ่านแชทแล้วเนี่ยนะครับ ทนายแก้วก็คงคิดว่า เด็กคนนี้ นะเป็นใจก็เถอะเป็นใจแล้วก็มีใจให้นะเพราะว่าการที่ ต้องบอกว่าน้องคนนี้ก็น่ารักนะครับเด็กสมัยนี้นะครับหน้าตาสะสวยนะฮะเสื้อผ้าหน้าผมนะครับพัฒนาไปไกลทั้งผู้ชายและผู้หญิงนะครับหน้าตาดีๆขาวมวย นะ ใครจะอดใจไหวใช่ไหมฮะแต่เราเป็นผู้ชายนะครับอายุมากแล้ว ต้อง ตั้งสติให้ได้ต้องหันหน้าหนีให้ได้ผมหลายครั้งนี่หันหน้าหนีตลอดครับไม่งั้นนะฮะคุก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 เลยแหละนะครับใช่ไหมฮะ นี่ครับคือสิ่งที่ทนายแก้วเขาคงว่า น้องผู้หญิงคนนี้ เป็นใจเพราะก็ไม่ได้ขัดขืนอะไรนะและอีกอย่างหนึ่งคุยแชทเนี่ย ก็ตอบกันตลอดนะฮะเป็นห่วงเป็นใยกันนะครับมีการเป็นห่วงเป็นใยแล้วก็เรื่องราวของ การพูดคุยแชทเนี่ยนะ การพูดคุยแชทมันเห็นแล้วว่าสังคมว่าใช่ นะฮะ ดังนั้นก็ต้องคอยดูต่อไปว่า คดีความมันจะเป็นยังไง นะเรื่องราวของคดีความแต่ผมเชื่อว่า ทนายแก้วน่าจะพลาดจริงๆเพราะว่า เรื่องราวของ ทนายความของน้องผู้หญิงเนี่ยนะครับ ได้ออกมาระบุครับว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องราวของคดีอาญาณเกิดเหตุเนี่ยน้องอายุได้18ปี4เดือน18ปี4เดือนครับ นะ สิ่งนี้ครับทนายแก้วรู้ดีครับว่าการที่จะต่อสู้เรื่องราวของคดีความเนี่ย นะครับมันจะไปรูปแบบใดแต่ยากครับ ยินยอมอย่างเดียว นะยินยอมอย่างเดียวแล้วก็โอ้โหเสียดายอนาคตจริงๆเสียดายอนาคตครับกำลังจะไปได้สวย นะฮะ ทนายแก้วก็เป็นคนที่สุภาพเรียบร้อยนะดูสภาพเรียบร้อยแต่ว่า ไอ้เรื่องเอวนะมันไม่สุภาพเรียบร้อยนะ อย่าให้ได้ซอย ได้กินซอยจุแล้วนะไม่อยากจะคิดละ อ่ะเรื่องราวนี้ครับผมก็ต้องมาดูต่อไปจะจบลงอย่างไร แต่ในวงการนั้นนะครับสลัดกันยิบเลยนะตอนนี้ นะฮะในวงการนี้ครับสลัดทนายแก้วทิ้งยับเลยทีเดียว ช่วงชีวิตของคนครับ สู้ๆทั้งสองฝ่ายทั้ง ฝ่าย ทนายแก้วแล้วก็ผู้หญิงด้วยนะครับ